ทำไมอักขระยันต์ต้องเป็นภาษาขอมอย่างเดียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Talk Sense by Aur's Diary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกถึงเรื่องยันต์อักขระนะคะ หลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ เทปเนี่ยพอเราพูดเรื่องอาคมมาก็ต้องบอกว่าอ๋อก็ต้องเขียนอักขระลงยันต์หรือว่าการมี
อืม
symbol ต่าง ๆ แล้วทีนี้พอหนูลอง search ดูอะว่าอักขระยันต์มันก็จะมีแต่แบบ
อืม อืม
งงงักงักแบบภาษาแบบ
ดูอะมองไม่ออกอะมันเขียนอะไรอะ
ไม่รู้ว่ามันเขียนอะไร คือมันไม่ได้เขียนว่าอย่างสมมุติว่าไอ้ยันต์ที่ทำให้แบบคนรักคนหลงเขาก็จะเป็นแบบตัวแบบ เหมือนอะไรสักอย่างมันไม่ได้เขียนว่าขอให้รักขอให้รวยขอให้หลงมันไม่ได้เป็นภาษาไทยให้เราอ่านว่ามันคืออะไรแต่มันเป็นภาษาขอมที่แบบ
อืม อืม
อ่านไม่ออก
คนเขมรเขาอ่านออก
แต่เราอ่านไม่ออกไงแสดงว่าเราใช้ภาษาเขาอยู่
ใช่ ใช่คือต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าในความเป็นจริงแล้วการเขียนยันต์เนี่ย
อ่า
มันไม่ได้มีแค่ขอม
ค่ะ
อียิปต์ก็มี
อืม
กรีกก็มีจีนก็มีขอมก็มีแต่ที่ทำไมเราถึง
popular ที่ขอมมาทำไมประเทศไทยใช้คอมเยอะจัง
popular ที่ขอมเพราะว่า ต้องเข้าใจว่าในแถบเอเชียเราเนี่ยมันมียุคหนึ่งคือพระเจ้าชัยวรมันที่7 ตั้งแต่2ถึง7เนี่ยขอมรุ่งเรืองมาก
มัน อ่า อ่า
แล้วพอขอมรุ่งเรืองมากเราจะต้องยอมรับว่าแผ่นดินไทยที่เราเหยียบอยู่เนี่ย มันเคยมีอิทธิพลของขอมมันเคยเป็น
เขาเคยเข้ามาเคยอิทธิพล
ไม่ได้อิทธิพลธรรมดาเขาเป็นเจ้าของเลยแหละ
อืมช่วงหนึ่ง
แล้วมันก็ช่วงหนึ่งนะทีนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอาคมขอมเนี่ยคือรุนแรงที่สุด
เอามันแรง
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าตอนนั้นอิทธิพลเราได้รับจากทางนู้นไง
อืม
เราถึงได้มีปราสาทหินทั้งหลายใช่ไหม
อืม
ทีนี้ถามว่ายันมีหลายประเภท
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้ว 99% เนี่ยยันในยุคปัจจุบันมาไม่รู้ว่าคนคิดยังไงแต่ในอดีตอะยันที่ถูกสร้างใช้ในการสงครามเท่านั้น
อืม
เช่นสักยันเพื่อให้
หนัง
ฟันแทงไม่เข้า
คงกระพันชาตรี
นะคะ ใช่ซึ่งอย่างที่บอกคือเมื่อไหร่ก็ตามที่สักคงกระพันชาตรีเมื่อนั้นมึงไม่รวย
อ้าว
จริงคือต้องยอมรับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รวยอ่ะ เราคุมไม่ได้
อืม
ดังนั้นโดยปกติพื้นฐานนะคนที่เป็นทหารน่ะเมื่อเอาคงกระพันชาตรีแล้วอ่ะมันก็ต้องแลกกับการที่ตัวเองต้องไม่รวย
อืมเพราะว่าคุณจะไปในแนวแบบเอาชีวิตรอดอะ
ใช่แต่คนปัจจุบันเนี่ยไม่ได้รับรู้ตรงนี้ไง
ก่อนที่จะไปไกลเนี่ยหนูอยากรู้ว่าความต่างระหว่างยันที่เขียนบนผ้ายันที่เขียนในรูปหรือยันที่เขียนบนตัวเนี่ย มันส่งผลเหมือนกันไหม
มันส่งผลเหมือนกันขึ้นอยู่กับอาคมความแรงของบุคคลที่ทำ
อ่า
เราเหมือนเวลาเราสักเราไม่ได้ไม่ต้องสักเอง
อ่า อ่า
เราลงอาคมเอง คือให้คนอื่นสักให้แต่เราลงอาคมในขณะที่เขาสักได้
อ๋อ อ่า อ่าฮะ
นะจริงๆแล้วยันอะอย่างเรารู้จักของ พวกทิเบตเราจะรู้จักอันหนึ่งที่เขาทำก็คือมันดาร่า
อืม อืม
มันดาร่าเนี่ยคือยันชนิดหนึ่งนะ สมัยก่อนอะ
อืมค่ะ
หรือ อย่างของฝรั่งก็คือการเอาหินมาตั้ง
อ่าการ
อันนั้นก็คือการทำยันหรือค่ายกล
เพียงแต่ว่าเราไม่ perceive ว่ามันเป็นยันเพราะว่ายันในความคิดของเราต้องเป็นงืองือ
ใช่ ใช่ซึ่งจริงๆแล้วยันน่ะคือค่ายกล ถ้าใครไปอ่านดีๆก็จะมีมันมีเทปที่เราทำเกี่ยวกับค่ายกลใช่ไหมดังนั้นเนี่ยในความเป็นจริงยันก็คือค่ายกล
อืม ใช่
มันคือการใช้ธาตุให้สมดุล
อืม โอเค
ทีนี้ยกตัวอย่างเอาที่มาใช้
อ่ะ
ก็แป้งเราไง
อ่ะยันที่แป้งอรวี
แป้ง ต้องพูดอย่างนี้สารภาพก่อนจริงๆแล้วอ่ะในแป้งอ่ะเราลงอาคมไปแล้วในแผ่นทอง
ใช่ถ้าสังเกตมันจะมีทอง
แต่ ว่าไอตัวยันที่ใครๆสงสัยอ่ะดันเป็นเพื่อความสวยงาม
อืม ใช่
ไอตัวเนี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรเลย
เออ
ไอที่มีผลอะคือแป้ง
จะพักมันเลือนก็ไม่เป็นไรนะบางคนไม่กล้าใช้กลัวยันหาย
ไม่ใช่บอกเลยว่ายันอันเนี้ยมันแค่ความสวยงามอันนี้คือน้องนนท์ออกแบบ
อ่ะ อ่ะ
นะคะคนหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นอุณาโลมบ้างนะคะเป็นตาสัญลักษณ์พี่อ๋อบ้างแต่พี่อ๋อบอกได้เลยว่าไม่ใช่
อืม อืม
นะคะพูดตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ แต่ตัวแป้งต่างหากที่ถูกลงอาคมไว้แล้วเพราะ
ใช่
ทองคำที่เราผสมลงไปในแป้ง ต่อก่อนที่เราจะลงทองนั้นน่ะ
มันก็ต้องผ่านวิธีบ้างอะไรบ้าง
ต้องมาผ่านพิธีแล้วแล้วก็ลงอาคมแล้ว
ใช่
ทีนี้ อันนี้คือหม่าม้าต้องบอกว่าคนของเราอ่ะไม่รู้วิธีใช้
อืม
คืออย่างถ้าใช้ในสายตาของคนทำแต่งหน้าเราก็จะใช้อันเนี้ยเพื่อที่จะทำให้มัน light ตอนจบเพื่อให้มัน bright ขึ้นมานะคะแต่พี่อ๋อบอกได้เลยว่าสิ่งที่พี่อ๋อใช้พี่อ๋อไม่ได้ทำแบบนั้น
ตอนจบ ให้ไบรท์ไบรท์อ่า
ยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่อ๋อจะตั้งจิตพี่อ๋อก็เอามาปาดที่นี่แล้วพี่อ๋อก็ไล่มันให้มันหายไป เพราะว่าพี่อ๋อต้องการให้อาคมมันอยู่แต่ตอนที่ทาค่ะพี่อ๋อจะใช้อาคมที่อยู่ในแอป นะคะ
อืม
แล้วก็ที่เอามาแตะที่ตาเพราะอะไรเพราะพี่อ๋ออยากมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นพอเรามีอาคมตัวนี้ครอบเราจะรู้ทันทีว่าวันนี้ เราต้องไม่พลาดอะไร เพราะบางอย่างเรามองเห็นคนคนนี้เราไม่รู้หรอกว่าเขาดีกับเราหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเราใช้อาคมพวกนี้เพราะสิ่งที่ลงไว้ให้อะค่ะมันคือพอเรามาแต้มแล้วเราใช้อาคมคู่
อืม
มันจะทำให้เรารู้ว่าต่อให้เราอยากได้ แต่ถ้ามันไม่ดีกับเราเราต้องไม่ได้
เอ้ยแล้วอย่างนี้แสดงว่าลูกเพจหรือว่าคนที่มาชมเนี่ยเขาไม่ต้องเรียนอาคมเขาก็สามารถทำเองได้เลยเหรอ
ถ้าเขามีแอป
ก็คือเปิดแอปอรวีคู่ว่าไอหมวดหมู่บริกรรมคาถาแล้วก็ใช้คู่กับนี้แล้วเขาตั้งจิตแล้วเขาทำเขาก็ได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะมาม่าลงไว้เพื่อแบบนั้น
อ๋อมันเหมือนกับว่าเราเปิดทางมาให้แล้วคุณก็แค่ทำต่อไม่จำเป็นต้องมานั่งสมาธิหรือทำขอให้ตอนที่คุณทำอ่ะคุณตั้งจิต
ขอให้ตอนที่ท่องอ่ะมีสมาธิกับมันก็พอแล้ว
อืมก็คือแบบทำให้ตัวเองเลย
แต่ก็ต้อง ท่องอย่างที่บอกก็คือ 3 5 7
7 รอบ 5 7
ได้แค่นี้
อืม
โทษนะไม่ได้ว่าอันนี้คือสิ่งที่คนไม่รู้ก็คือเอาแป้งอันนี้ค่ะ ลูบทาที่มือแล้วก็ท่อง เพราะมือเราเป็นสิ่งที่จับต้องทุกอย่างอะ
ใช่
พอเอามาทาแล้วก็ท่อง7 ครั้งก็วันนี้ก็จะดีเล่าให้ฟังก็ได้
อืม
มีลูกเพจคนหนึ่งเขาชนะรางวัลได้ประหลอด
อืม
เขาไม่เคยรู้เลยว่าในชีวิตเขาอะ เขาโดนคุณไสย
อืม
ปรากฏว่าประหลอดเอาจากพี่อ๋อไปเนี่ยเป็นเม็ดแข็งไปถึงมือเขาแค่ไม่กี่วันกลายเป็นน้ำ
เหลวเลยอะ
เหลวเลยค่ะซึ่งมันผิดปกตินะคะ
งง
จริงๆแล้วอะค่ะที่เขารอดแล้วเขาพูดเลยว่าตั้งแต่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอะ
เออ
แล้วชีวิตเขาดีขึ้น
เออ
เหตุผลที่มันดีขึ้นเพราะว่า
ใส่น้ำมนต์ทุกอย่างเลยไง
ผลิ ตภัณฑ์ของเราทุกอย่างอะมันใส่น้ำมนต์
ใส่น้ำมนต์
นะคะมันก็เลยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นทีนี้พอ
แล้วน้ำมนต์จากไหนก็ไป search เอาคำว่าคุณลุงทองดีแล้วกัน
ใช่ก็คือบอกได้เลยว่ามันก็คือเราทำเพื่อช่วยคนอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ดังนั้นเหมือนอันเนี้ยถ้าเราทาบอกได้เลยว่ามาม่าไม่ได้ทาเหมือนคนอื่นคือคนอื่นเนี่ยเขาก็จะทาเหมือนเครื่องแต่งหน้าแต่จริงๆอ่ะพี่อ๋อทำแป้งนี้มาเพื่อช่วยดังนั้นพี่อ๋อก็จะใช้มากกว่า
อืม ใช่ มันแรก
เช่นเอามาทามือเอามาทาผิวอะไรอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราออกไปอะค่ะ
เออ เราต้องไปเจอคน
พี่อ๋อต้องการให้คนรัก
อืม
พอรักเขาก็จะช่วยเราเปิดทางให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคือถ้ามูก็มูให้สุด
ใช่ ใช่แล้วก็ทำเองด้วยไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปลงทองทั้งหน้า
คือไม่มีใครรักกูเท่ากูแน่นอนดังนั้นเนี่ยก็ถ้าจะมูกูมูเองนี่แหละ
อืม
นะคะก็ทำไว้ให้แล้วก็อยากเอาลองไปใช้ก็ลองเอาไปใช้ดู
ค่ะ